การพูดกับพระแบบนี้ได้ต่อไปไม่ต้องมีสมณะสิครับ หมอปลายังห่างกับหลวงปู่เยอะนะครับ หลวงปู่ ได้ปัจจัยมาหลวงปู่สร้างเป็นของสงฆ์นะฮะหลวงปู่มรณภาพไปแล้วหลวงปู่เอาอะไรติดตัวไม่ได้นะหลวงปู่ไม่สามารถโอนให้ลูกให้หลานได้เลยนะครับแต่หมอปลากับฟ้าคุณสร้างอะไรไว้ในของคุณที่คุณได้เงินมาเนี่ย คุณมอบให้ ทายาทให้ญาติพี่น้องคุณได้เลยนะครับ มันคนละเรื่องเลยนะครับถ้าเป็นพระองค์อื่นนะฮะที่ผมไม่รู้ลึกตื้นหนาบางผมจะไม่มาพูดเลยไม่มาหาภัยให้ตัวเองไม่มาหาเรื่องให้คนด่าเพราะโซเชียลมันกำลังแรง ใครก็ต้องเข้าข้างหมอปลาใครก็ต้องเข้าข้างฟ้าหมดแหละผมเป็นอดีตนักเขียนนักร้อง อดีตนะก็เอามาพูดแต่ว่าเราพูดในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธ ในฐานะที่เคยไปกราบ และรู้ปฏิปทาหลวงปู่ วันนี้ทนาย ที่ไปด้วยคุณเป็นนักกฎหมายนะฮะคุณจะปฏิเสธไม่ได้เลยในวันหน้าในวันที่ต้องขึ้นศาล ถ้าเราชาวยโสธรนะครับลูกศิษย์ที่ศรัทธาเราคือ พุทธมามกะเราคืออีกคนหนึ่งที่สามารถปกป้องได้นะครับโดยกฎหมาย ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ย คนมีบ่อนทำลายแบบนี้ หลวงปู่มีคนศรัทธาเป็นหมื่นเป็นแสนคน เมื่อทำเรื่องแบบนี้ขึ้นมานะครับ ทำเรื่องแบบนี้ขึ้นมาศรัทธาบางคนที่ไม่มี ต่อศาสนาหรือว่าไม่เข้าใจอาจจะหล่นหายไปเลย บางคนที่เข้าใจแล้วอาจจะลดลงก็มี นอกจากคนที่หนักแน่นแล้วแล้วก็รอฟังเหตุฟังผล นะครับถึงจะ เข้าใจละเอียดขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดนะครับ ดังนั้นไม่มีหรอกครับที่บอกว่าถ้าจะเอาหลักฐานหมดพระในโลกนี้ นะครับเดินเหยียบยอดหญ้าก็ผิดแล้วคุณก็ไปติงท่านได้สิทุกอย่างมันมีเหตุมีผลมีเจตนา นะครับ ก็เหมือนสมัยก่อนเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะผมเคยอ่านหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ มีคนถามพระอริยสงฆ์รูปหนึ่งนะครับ ถามว่าหลวงพ่อถ้าเกิดว่ามีคน คนหนึ่งจะทำร้ายคนคนหนึ่งเป็นคนที่เรานั่นและพระมีปืนอยู่พระยิง หลวงพ่อท่านถามว่ายิงเพื่อเจตนาอะไร นะครับ ยิงเพื่อหยุดยั้งนะครับ หรือว่ายิงเพื่อเจตนาฆ่า มันมีเจตนาที่ชัดเจนมากนะครับนี่คือคำสอนอันแยบยลนะฮะ นะครับตอนนี้ผมติดไลฟ์สดอยู่นะครับไม่รับสายใครทั้งสิ้นนะคุณยอดธงนะครับเดี๋ยวค่อยโทรมาเดี๋ยวค่อยโทรมาหาผมนะฮะเดี๋ยวค่อยโทรมานะครับ เดี๋ยวค่อยโทรมาผมติดนั่นอยู่นะฮะติดไลฟ์สดอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยพวกเรานะครับ พวกเราต้องเข้าใจให้ละเอียดจริงๆนะครับถ้าเราไม่เข้าใจละเอียดนะครับเรามัวแต่ เอาเต้นตามข่าวนะครับเต้นตามข่าวแล้วก็อ่านข่าวอย่างเดียวเราจะสูญเสียพระดีๆไป จะสูญเสียพระรูปหน้า ซึ่งอาจจะมีความผิดอาจจะโดนแค่ตั้งกล้องถ่ายรูปแบล็กเมย์ เหมือนอดีตที่เคยมีมาแล้ว ให้ผู้หญิงจำได้ไหมครับมีคลิปอยู่คลิปหนึ่งมีผัวเมียคู่หนึ่งนะฮะ ไปไล่กอดพระ พระท่านวิ่งหนีเห็นไหมวันนั้นถ้าเกิดไม่มีกล้องอีกตัวหนึ่งนะครับพระองค์นั้นผิดเลยนะครับ พระองค์นั้นผิดเลยนะฮะ แต่เผอิญวันนั้นอ่ะเราเห็นคลิปมีคลิปสองมุม นะครับ วันนี้ เราฟังจากปากหมอปลาจากปากฟ้าซึ่งด่าไฟแลบเลยนะฮะน้องฟ้า นะครับ ด่าไฟแลบเลยนะฮะน้องด่าได้สุดยอดมากนะครับน้องเป็นผู้หญิงที่ด่าแบบว่าโอ้โหแบบ ขนาดกับพระกับเจ้านะฮะกับพระที่ท่านบวชนะฮะ ท่านบริสุทธิ์ทุกอย่าง นะครับท่าน คุณยังขนาดนี้เลยนะครับยังขนาดนี้เลยนะฮะ นะครับ ผมเลยงงมากว่าสังคมไทยตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้น นะครับไม่ใช่เอามันอย่างเดียวนะครับเรื่องพระ เป็นเรื่องลึกเรื่องจิตวิญญาณเรื่องของความเชื่อ คุณยอดธงครับใครมีไลน์พี่ยอดธงทองใบบอกแกหน่อยว่าผมติดไลฟ์สดอยู่ไม่สะดวกรับสายแกโทรมาเป็น ไม่รู้กี่สิบครั้งแล้วครับเนี่ยฮะ นะครับ พี่ยอดธงทองใบนะครับบอกแกหน่อยพอดีไม่รู้แกมีเรื่องด่วนอะไรกับผมหรือเปล่านะฮะ นะครับส่งข้อความมา <laughs> นะครับ ผม ถึงบอกว่าบางอย่างนะฮะบางอย่างของพวกเนี้ยนะครับ มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนจริงๆนะยิ่งเราเห็นแบบนี้แล้วผมเชื่อว่าศาสนาเราต่อไปอยู่ไม่ได้ ผมไม่ชอบขี้หน้าพระองค์นี้ นะครับผมหาเรื่องเลยต่อไป ผมสร้างเรื่องเลยแหละเอาเด็กตัวเล็กคนหนึ่งนะครับ เอาเด็กตัวเล็กคนหนึ่งไปหาเลยนะครับให้หลวงปู่เมตตาจะหรือว่าพระอาจจะเมตตานู่นนี่ให้นะครับ เป็นเรื่องหมด ต่อไปเป็นเรื่องหมดนะครับ คุณยอดธงครับเดี๋ยวนะครับผมขอบอกเขาก่อนว่าผม ไม่สามารถรับสายเขาได้นะครับ ก็โทรมา10 เกือบ 10หลายครั้งนะฮะ ผมก็เลยบอกว่าถ้าเราเป็นแบบนี้สังคมของชาวพุทธ นะครับพระที่บวชนะครับ พระที่บวช นะครับ แทบจะ ทำอะไรไม่ได้เลยในอนาคต ถ้าเกิดว่าญาติโยมไม่ชอบขี้หน้าพระ สร้างเรื่องและบอกหมอปลา นะครับหรือว่าเรื่องอะไรก็ตามแต่ นะครับ ซึ่งมีคนทำแบบนี้เลียนแบบกัน ที่สุราษฎร์เกิดขึ้นแล้วนะครับ ไปขอตังค์พระพระไม่ให้ก็ไปนั่งด่าที่กุฏิ เห็นไหมครับทุกอย่างมันเกิดขึ้นจริงๆนะฮะตอนนี้ถ้าเราส่งเสริมเราไม่ตามเรื่องให้ถึงที่สุดนะครับ พระปฏิบัติดีๆอยู่ไม่ได้ เรื่องนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะโทรปรึกษากันในกลุ่มสมาคมชาวยโสธร นะครับปรึกษาในกลุ่มสมาคมชาวยโสธร ปรึกษากับทนายที่ยโสธร จะโทรปรึกษากับทางกลุ่มนะครับเนี่ยสจ.หลิมเข้ามาแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะโทรปรึกษา ดูนะครับว่าเรื่องนี้ต้องเอาถึงที่สุดนะครับ หลวงปู่ถ้าพูดถึงว่าพระที่บวชถึง70กว่าพรรษาอายุท่านร้อยกว่าแล้วเนี่ย มันหาไม่ได้แล้วครับในแผ่นดินนี้ นะครับ มันหาไม่ได้แล้วนะและหลวงปู่แสงนะครับเป็นพระที่ไม่เคยหวังลาภยศสรรเสริญเลย หลวงปู่ไม่เคยมีตำแหน่งพระคงพระครูอะไรทั้งสิ้น ทำไมหลวงปู่ถึงอยู่แบบนี้หลวงปู่ท่านต้องการอยู่แบบ เขาเรียกว่าสมถะของแท้ไม่ต้องการลาภยศท่านถึงไม่ต้องมีวัดอยู่เป็นหลักแหล่ง ถ้าท่านมีวัดอยู่แล้วลูกศิษย์ท่านเป็นระดับ อธิบดีระดับผบ.ตร.นะครับลูกศิษย์ท่านไม่ธรรมดานะฮะท่านจะเอาแค่เรื่องยศตำแหน่งหวังเรื่องทางโลกนะฮะ พระระดับนี้ง่ายมากเลย ท่านจะหวังเอาแค่ลาภยศสรรเสริญนะครับ ง่ายมากนะครับสำหรับหลวงปู่แสงแต่ทำไมหลวงปู่ถึงอยู่แบบนี้ นะครับ เพราะนี่คือผู้ต้องการ แสวงหาความ โมกขธรรมจริงๆนะท่านไม่ได้หวังลาภยศสรรเสริญมาสร้างอะไรให้ใหญ่โตท่านไปอยู่ไหนวัดป่าท่านก็ไม่ใช่วัดป่าใหญ่ด้วย นะครับเป็นวัดป่าก็มีกุฏิ การที่มีเครื่องอำนวยความสะดวก ก็เฉพาะลูกศิษย์อย่างผมเนี่ย ถามว่านะครับผมสมมติผมมีตังค์สัก100 ล้าน ครูบาอาจารย์ที่ผมเคารพผมจะซื้อรถโฟล์คให้เลยนะครับ ผมจะซื้อรถโฟล์คให้เลยนะฮะ ซื้อรถโฟล์คสวาเกนดีๆเพื่อประคองธาตุขันธ์หลวงปู่เนี่ย นะครับ ประคองธาตุขันธ์หลวงปู่เนี่ย ให้แข็งแรงให้ครูบาอาจารย์ผมนี่แข็งแรง นะครับ ผมไม่ต้องการแค่บอกว่าเฮ้ย พระฟุ่มเฟือยมันต้องแยกสองส่วนนะ บางคนบอกว่าพระใช้ของหรูของดี บางสิ่งบางอย่างท่านไม่ต้องการเรียกหานะครับ มันต้องดูเจตนาอีกนะฮะถ้าเราเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริงต้องเข้าใจให้ถ่องแท้นะไม่ใช่เห็นพระท่านโอ้ไปนู่นมีรถมารับดีๆไม่ใช่นะครับผมเนี่ยทุกครั้งที่ผมขับรถดีๆผมปรารถนาสุดผมอยากจะรับครูบาอาจารย์ก่อนเลย นะครับผมอยากจะรับพระ อยากจะให้ท่านได้นั่งรถดีๆเพื่อ ดูแลธาตุขันธ์ ดูแลสุขภาพของท่านยิ่งท่านเป็นพระอายุขนาดนี้แล้ว นี่มันอยู่ที่เจตนาล้วนๆเลยนะครับดังนั้นถ้าสิ่งที่หมอปลาและภรรยาและทนาย3คนที่ทำอยู่แล้วก็มีอีกคนหนึ่งที่อ้างร้อยเอกธรรมนัสทำอยู่วันนี้นะครับ แล้วเป็นพระหลวงปู่จะจับผู้หญิงได้ไงล่ะ นี่แสดงว่าคุณก็ยังไม่เข้าใจคุณไม่ได้ฟังที่สิ่งที่ผมพูดมานะครับลองไปฟังแต่เริ่มต้นนะครับ เจตนาและหมอทำไมจับพระได้ล่ะ หมอจับพระก็อาบัตินะครับแต่ท่านก็ปลงได้เหมือนกันพระที่จับผู้หญิงในการที่จะช่วยเหลือ นะครับ มันคนละเจตนานะฮะคุณต้องฟังเจตนา นะครับคุณต้องดูหลายๆอย่างด้วยนะไม่ใช่คุณสักแต่ว่าคุณฟังเข้ามาแล้วก็คุณเอามานะครับฟังเข้ามาแล้วก็เอามาแบบต้องการถ้าพูดภาษาชาวบ้านนะเบ่งกล้ามบางคนไม่รู้หลักธรรมหลักวินัยเลยนะครับต้องการที่จะโอ้โหพูดเอาชนะอ่านมาหน่อยนึงนะครับเหมือนปลาที่ครั้งหนึ่งหลวงปู่ชาท่านพูดว่าเหมือนปลาที่อยากรู้เรื่องของนกไม่มีทางรู้ได้เพราะปลาไม่มีปีกบิน ทางใครทางมันท่านเลือกของท่านนะครับการบวช ใครบอกว่าบวชและสบายลองไปโกนหัวบวชสิครับ ลองโกนหัวบวชคุณจะไม่อยู่ในศีลก็ไม่เป็นไรนะแต่คุณลองโกนหัวก่อน นะครับคุณลองโกนหัวและบวชก่อนเข้าโบสถ์ก่อนคุณจะปฏิบัติได้มากได้น้อยปัจจุบันนี้คนไทยมาพูดกันไปผิดเยอะมากเลย เฮ้ยพระอย่างนี้กูไม่กราบพระเป็นคนกูไม่กราบ นะครับกลายเป็นว่ากระแสคนไทยซึ่ง พูดตรงๆนะบางอย่างตัวเองงมงายโดยที่ไม่รู้ตัวเองงมงายบางคนแขวนพระเต็มคอนะครับแขวนพระเต็มคอแต่พอบอกพระสงฆ์โอ้ยกูไม่กราบพระที่คุณห้อยอยู่ใครปลุกเสกให้คุณเชื่อ พระพุทธเจ้าท่านก็เป็นคนมาก่อนนะครับท่านเห็นธรรมชาติ ตรัสรู้พระท่านเป็นสัพพัญญูเป็นตถาคตเป็นศาสดา และพระสงฆ์หลายท่าน พระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบถามว่าท่านเคยผิดศีลมีความด่างพร้อยไหมมีหมดครับแต่เพียงแต่ว่าท่านรู้ว่าอันไหนที่มันเกินเหตุไม่เกินเหตุ นะครับ ครั้งหนึ่งหลวงปู่เทศที่รังสีนะครับท่านเกิดกำหนัดอย่างแรง นะครับเห็นผู้หญิงองคชาตท่านก็ขึ้น นะครับท่านก็หาทางชนะมันจนได้ถ้าคิดแบบนั้นหมดพระผิดหมดนะฮะ หลวงปู่ชาเดินจงกรมอยู่นะฮะต้องถลกจีวรเดินนะครับ องคชาตท่านตั้งขึ้นมาเนี่ยมันเกิดกำหนัดในจิตท่านมีใครในโลกนี้บ้างห้ามจิตตัวเองได้ มีใครบ้างในโลกนี้ที่รู้ว่าจิตมันคิดอย่างไรและห้ามมันได้ มีแต่ต้องต่อสู้เพื่อเอาชนะมันนะครับไม่ใช่ว่าเกิดขึ้นมาแล้วคุณจะห้ามและคุณรู้ทุกอย่างเลยนะครับ หมอปลาเหมือนกันนะครับวันนี้ถ้าคุณจะทำอะไรก็ตามแต่คุณลองศึกษาสิ ฟ้าลองศึกษาข้อวัดปฏิบัติก่อนสิศึกษาภูมิหลังก่อน นะครับ ไม่ใช่คุณบอกว่าหลวงปู่จับผู้หญิงได้และผิดเลย นะครับ ไปดูให้ดีนะฮะเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องมีการพูดคุยกันหลายคน นะครับพูดคุยกันหลายคนเพื่อจะต้องปรึกษากันเรื่องนี้ ด้วยเกียรติภูมิของคนยโสธรด้วยนะครับเรื่องนี้ และผมก็อยากรู้ด้วยว่าคนที่ไปให้หลวงปู่ มีเจตนาสิ่งใดต่อหลวงปู่ให้หลวงปู่จับหัวลูบผมให้ที่หลวงปู่อายุเกือบ100แล้วคุณก็รู้ใช่ไหมว่าหลวงปู่สภาพร่างกายหลวงปู่ผมไปกราบหลวงปู่เมื่อ10 ปีที่แล้วนะครับที่อำเภอป่าติ้วตอนท่านไปสร้างวัดใหม่ๆผมไปกราบเนี่ยผมเนี่ยเป็นลูกศิษย์ที่กล้าพูดว่าข้อวัดปฏิบัติทุกของพระแทบทุกข้อผมรู้จักหมด สังเกตพระอะไรเป็นยังไงผมรู้เกือบหมดผมเห็นหลวงปู่นั่ง โยมพระอุปถาก็บอกว่าหลวงปู่ญาติโยมมากเมตตาเขาหลวงปู่หยิบพระจากถุงพลาสติกโยนโดยที่ไม่รู้เลยว่าให้ใคร นี่คือพระที่ท่าน ถามว่าอาพาธใช่ไหมอาพาธแต่ ท่านปฏิบัติมาของท่านขนาดนี้แล้ว เราทำไมจะไม่กราบไหว้ล่ะครับ กรุณาบอกคุณยอดธงด้วยนะครับ ว่าให้หยุดโทรมาก่อนนะครับ ตอนนี้นะฮะคุณยอดธงหยุดโทรก่อนนะครับ มีเรื่องอะไรก็เดี๋ยวโทรทีหลังนะครับ คุณยอดธงทองใบ นะครับ ผมจริงๆนะเนี่ยผมเดี๋ยวผมขอบล็อกก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ขอบล็อกก่อนแป๊บหนึ่ง รู้สึกว่าโทรไม่หยุดเลยนะไม่รู้ว่าเขามีอะไร นะครับ โทรมาไม่หยุดเลยนะครับ